ทำภาพนิ่งให้เป็นคลิปวิดีโอกอดกันแต่ไม่กอดให้ลองทำตามวิธีนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นคลิปนี้นะครับ ผมใช้คำสั่งนี้นะครับ two people hugging each other not smiling นะครับ แต่คลิปวิดีโอที่ได้เป็นแบบนี้ครับ แค่โน้มตัวเข้าหากันนะครับ แต่ไม่กอดกันเหมือนอย่างที่เราสั่งนะครับ ให้ลองทำตามวิธีนี้ครับ ให้เรากดเข้ามาที่แอป Canva นะครับ แอปนี้ใช้ได้ทั้งในโทรศัพท์มือถือแล้วก็ในโน้ตบุ๊กนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่มุมขวาบนนะครับ กดไปที่สร้างดีไซน์ครับ แล้วให้เลือกเป็น Instagram Post นะครับ ช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นเราจะได้กระดาษสีขาวสี่เหลี่ยมว่างๆแบบนี้นะครับ ให้เรามองมาที่มุมซ้ายบนนะครับ ตรงช่องค้นหานะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า ฟ้าสดใสนะครับ นี่นะครับ ฟ้าสดใสพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ แล้วก็จะมีเทมเพลตให้เราเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราเลือกตามที่เราต้องการเลยนะครับ สำหรับผมก็จะเอาอันนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ ฟ้าสดใสก็จะเข้ามาอยู่ในหน้ากระดาษสีขาวว่างเปล่าเมื่อสักครู่นะครับ เราทำการกดแล้วก็ลบที่เราไม่ต้องการออกได้เลยครับ ตัวหนังสือผมจะลบนะครับ กรอบสีขาวนี้ผมก็จะลบให้เหลือแต่ background เป็นฟ้าสดใสแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามองมาเมนูทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่าอัปโหลดครับ กดเข้าไปครับ กดไปที่อัปโหลดไฟล์ครับ เสร็จแล้วเลือกรูปภาพที่เราต้องการเข้ามานะครับ ผมจะใช้สองรูปนี้นะครับ สามารถกด Ctrl ในแป้นคีย์บอร์ดแล้วก็เลือกสองรูปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็กด Open ครับ รูปสองรูปเมื่อสักครู่ก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกหนึ่งรูปก่อนนะครับ กดเลยครับ เมื่อกดแล้วนะครับ รูปก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามองไปที่มุมซ้ายบนนะครับ จะมีคำว่าแก้ไขครับ กดเข้าไปครับ มองไปที่มุมซ้ายบนนะครับ จะมีคำว่า background remover ครับ กดเข้าไปครับ ระบบก็จะทำการลบ background รูปเมื่อกี้นะครับ ออกนะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถจัดตำแหน่งรูปภาพได้นะครับ ตามที่เราต้องการ เมื่อเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ว่างๆหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเคลียร์ออกไป เสร็จแล้วให้เราเลือกอีกหนึ่งรูปนะครับ เข้ามาครับ กดได้เลยครับ รูปภาพก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ มองไปที่มุมซ้ายบน กดที่คำว่าแก้ไขรูปภาพ เสร็จแล้วกดที่เมนู Background Remover ครับ ระบบก็จะลบ Background ออกจากรูปภาพให้เรานะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดตำแหน่งรูปภาพให้สวยงามนะครับ สามารถย่อสามารถขยายได้นะครับ ผมจะขยายประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขยายคุณตานะครับ ให้มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณนี้อ่านี่นะครับ สังเกตที่ศีรษะนะครับ ให้ศีรษะมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ รูปภาพจะได้สมจริงนะครับ ทีนี้มันมีทริคเล็กๆก็คือว่า เวลาเราจัดตำแหน่งรูปภาพนะครับ ให้ หันหน้าเข้าหากันให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าเฉียงแบบนี้ก็คือได้นะครับ ห้าม หันหลังออกนะครับนี่นะ บางคนเอารูปมาเรียงกันแล้ว หันออกนะครับ หันออกด้านข้างแบบนี้ทำตัวอย่างให้ดูเนี่ยถ้าหันแบบนี้มันจะกอดกันยากนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเอารูปให้หันเข้าหากันแบบนี้นะครับ เมื่อเราจัดตำแหน่งเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกพื้นที่ว่างๆหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเคลียร์ออกมา เราก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดแชร์ตรงนี้นะครับ มุมขวาบนจะมีคำว่าแชร์ กดแชร์ได้เลยครับ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดครับ ตรงนี้ให้เราเลือกเปลี่ยนไฟล์จาก พี เอ็น จี เป็น เจ พี จี นะครับ กดเลือกได้เลยครับ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยครับ ระบบก็จะดาวน์โหลดไฟล์ลงในเครื่องของเรานะครับ หลังจากนั้นให้เราตั้งชื่อไฟล์ครับ เสร็จแล้วกดเซฟได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ kling เอ ไอ ดอท คอม นะครับ ที่เราทำงานไว้ครั้งแรกแล้วไม่กอดกันอย่างที่เราต้องการนะครับ ให้เรามากดลบตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ถังขยะครับ ลบ กดไปที่คลิกครับ เลือกรูปภาพที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ กดเข้ามาได้เลยครับ รูปภาพใหม่ก็จะเข้ามานะครับ คำสั่งเราไม่ต้องแก้ไขนะครับ กด generate ได้เลยครับ แล้วมารอดูผลลัพธ์ที่เราจะได้กันนะครับ เอ ไอ สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย อีกทั้งยังสามารถประยุกต์หาเงินแทนเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครอยากเรียนรู้วิธีการใช้ เอ ไอ หาเงินแทนเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับ พิกัดหนังสือผมปักไว้ในตะกร้าสามารถกดได้เลยครับ